สวัสดีครับผม Lob You นะครับ วันนี้เราก็จะมาทำมาม่าไข่เจียวกันนะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นมาม่าเกาหลีนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าทำยังไง ก็โอเคนะครับ เราก็มาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะครับ นี่ครับ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่มาม่า เราก็จะต้มให้มันสุกก่อนนี่ครับ เราแค่จะลวกเฉยๆนะ ส่วนเครื่องมันเราก็เก็บไว้ใส่ หลังจากที่เราลวกนะครับ นี่ครับ เส้นมาม่าสุกแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะตอกไข่ก่อน นี่ครับ สองฟองพอขั้นตอนต่อไปเราก็ตีไข่ให้แตกนะครับ นี่ครับ เมนูง่ายๆครับ โอเคครับ หลังจากที่ตีไข่แตกแล้วนะครับ เราก็จะมาใส่เครื่องนะครับ เครื่องมาม่ากันนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ใส่ไปแบบนี้เลยนี่ครับ แล้วก็ตีต่อโอเคครับ ก็มาดูขั้นตอนสำคัญของเราเลยนะครับ นี่ครับ เส้นมาม่านะครับ ใส่ลงไปเลย นี่ครับ โอเคครับ เราก็ตีหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราคนเสร็จแล้ว โอเคครับ เราก็มาดูขั้นตอนต่อไปเลยครับ ไหม้แล้วครับตอนนี้ มันเป็นเส้นมาม่าครับเลยมันไหม้เร็วครับ นี่ครับโอ้โหแป๊บเดียวเองครับดูสิครับไหม้แล้ว ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามัน มันไหม้นะ ครั้งแรกครับครั้งแรกทดลอง โอเคครับก็น่าจะสุกแล้วแหละโอเคครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวผมตักใส่จานก่อนโอเคครับตอนนี้ผมก็นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับดูครับ หน้าตาครับ ก็มันไหม้นิดหนึ่งนะครับ มันไหม้ช่วงขอบๆนะครับ โอเคครับเราก็จะมาดูกันเลยว่ามันจะอร่อยไหม เดี๋ยวผมจะกินดูก่อนนี่ครับโคตรอร่อยเลยอ่ะ ใช้ได้เลยถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็ลองทำตามลองทำดูนะครับอร่อยมากเลย นี่ครับผักไม่ขอรีวิวรสชาตินะ ลองไปทำตามดูเอง นี่ครับอร่อยอ่ะนี่ครับอีกคำหนึ่งถ้าอยากรู้นะครับว่ารสชาติเป็นยังไงเพื่อนๆก็ลองไปทำดูนะครับทำง่ายๆครับไม่ยากครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดแชร์กดไลค์และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับไปแล้ว